TV Defense EP 10 <laughs> หลังจากที่หายไปประมาณ 3 เดือนนะครับ คือตอนนั้นที่หายไปเหมือนกับว่าพี่สุ่มได้ตัวละครน่าจะครบหมดแล้วจำได้ว่าเป็นช่วงสุ่มตัวละครมีมเนาะได้ไอตัวหมามาก็ไม่ได้เล่นอีกเลย วันนี้นะฮะก็กลับมากับการเป็นฮิปโปแคะหรือเจ้าหมูเด้ง <laughs> จะบอกว่าหมูเด้งก็ไม่ได้นะ มีหลายตัวที่น่ารักเหมือนกันหรือเปล่า อย่างพี่เองก็เป็นฮิปโปแคะเอา กูนี่แปลงร่างเป็นฮิปโปเดียวดายไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าสำหรับ map TV Defense เนี่ยก็มีการอัปเดตเจ้าตัว Baby Hippo เข้ามานะครับ ราคา 129 Robux หรือใช้เป็น 500 gem 500 เพชรก็ได้นะครับ ส่วนตัวเพชรเนี่ยสามารถหาจากการทำ quest รายวัน ต่อวันเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะมากนะฮะ ก็แอบมาทำไว้สักพักหนึ่งแล้ว เพราะว่ามันใช้ 500 ก็ประมาณ 2 วันเนาะ อันนี้เขามามุงอะไรกันวะ <laughs> ไม่ใช่ FC แน่นอน เพราะว่าเนี่ยอุตส่าห์ปลอมตัวเนียนๆเลยนะ เนียนแบบเนียนมากๆ ไม่มีใครรู้ว่าเป็นKaChaPond มา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูเจ้า Baby Hippo กันเลยดีกว่านะครับ ขอใช้ gem ซื้อแล้วกันเนาะ เจ้า Baby Hippo ไหนดู tower สิ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ Baby นี่ไง Baby Hippo อ้าว เป็นตัวฟาร์มเงินว่ะ เอ้ย คุณจะมาเป็นตัวฟาร์มเงินไม่ได้ Baby Hippo เนี่ยต้องสาย damage หรือเปล่า โอ้ เสียใจ <laughs> เทียบกับทีวีอ่างเปาเนี่ยให้เงินเยอะกว่านะครับ แต่ว่าต้องมาดูนะว่าวางได้กี่ตัวเนาะ ถ้าอย่างเป็นทีวีอ่างเปาเนี่ยตัวฟาร์มเงินมันวางได้กี่ตัวก็ได้ แต่ว่า Baby Hippo ถ้าสมมติวางได้แค่ไม่กี่ตัวก็น่าจะใช้ยากกว่าเว้ย ขอสุ่ม mastery แป๊บหนึ่งนะ รู้สึกว่าถ้าเป็นตัวฟาร์มเงินเนี่ยได้ mastery พวกพลังโจมตีน่าจะโอเคเนาะ อย่าง Berserker Blade Master ก็ได้น่าจะโอเค ถ้ายิ่ง damage เยอะมันยิ่งเพิ่มเงินเยอะปะอันนี้จำไม่ได้ว่ะ เอ้ย ได้ Berserk ว่ะ Berserk เนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะเพิ่ม damage 25%เนาะ เออ น่าจะใช่ ใช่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  แล้วก็ดูสิ ได้เงินเพิ่มไหม ได้เงินเพิ่มเป็น 1,250 นะครับ อ๋อ ลืมบอกไปในส่วนของเพชรเนี่ย gem มันก็สามารถหาได้จาก Battle Pass Battle Pass เนี่ยสายฟรีก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โดยการที่ ชนะสะสมเนาะ อย่างของพี่เนี่ยชนะ 7 ครั้ง ถ้าเราสะสมไปเรื่อยๆจนถึง 150 ก็ได้เพชรมามหาศาลเลย รวมถึงตัวละครด้วยนะครับ ขออนุญาตสำรวจ map แป๊บหนึ่งนะ รู้สึกว่ารูปแบบ summon นี้มันเยอะมากเลย Halloween Special Event อันนี้น่าจะเป็นฮาโลวีนอันใหม่ ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่เอ้ยจริงๆเคยสุ่มมาเข้ามาสุ่มแล้วนี่ว่ะ โอ้โห ตัวสุดท้าย rate ออก 0.05% เอาเรื่อง เอาเรื่อง SCP เนี่ยพี่เคยลงแล้วเพราะว่าทำ quest หาเพชรนี่แหละมาสุ่มเจ้าฮิปโป อันนี้ก็ Exclusive Summon ใช้ gem ในการสุ่ม โอ้ เดี๋ยวไว้มาลองแล้วกัน normal ก็จะเป็นการสุ่มธรรมดาเนาะ เอ้ย มีตัวสีแดงๆด้วยว่ะเมื่อกี้นี้ Summer Event เอ๊ะ ไม่ใช่ว่า Summer เพิ่งผ่านไปเหรอ ไอตอนโพไซดอนหรือว่าคนละ Summer กัน เอ้ย มียัวซันหนึ่งอันกดสุ่มไปหูได้ทีวีนาติรุสว่ะ1%เอ้ย เอ้ย มากับดวง ฮิปโปแคะมากับดวง ไหนดูสิอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ <laughs> แต่ฮิปโปแคะมาก่อน เจ้าทีวีนาติลุสอยู่ไหน เอ้ยหรือตาพี่ไม่ดีวะเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วนาติลุสสาย AOE โจมตีสามารถยืนบนน้ำได้ แล้วก็ป้องกัน stun 100%อู้ ดีนะ กรอบรูปนี่ใช้อันเดียวกับโพไซดอนเลยปะเนี่ย ที่เป็นน้ำเหมือนกันเลย กรอบรูปอันเดียวกัน เอ้ย ใช่เหรอวะ รู้สึกโพไซดอนมันดูดีกว่า ไม่ รู้สึกว่ากรอบมันดูใหญ่กว่า อันนี้มันการ stun เนาะ โพไซดอนมัน slow slow น่าจะดีกว่าหรือเปล่า แต่ว่าโพไซดอนมันเกรด secret ไม่ใช่เหรอวะ <laughs> ของไอ้นาติรุสมันแค่ mythic เอามาเทียบไม่ได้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  มาขอสุ่มหาสักหน่อยละกัน อีกครั้งหนึ่งได้เป็นฮู้ Blade Master Blade Master 2%เอ้ยแจ่มเลยแจ่ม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 ไป เดี๋ยวไปลองลงด่านฮาโลวีนดีกว่า อยากสำรวจว่า map จะเป็นยังไงนะฮะ แต่ก่อนไปเริ่มนะครับ เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คนละหนึ่งจึกด้วยนะฮะ และขอฝากร้านเติม Robux ไว้ด้วยนะครับ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมที่มีเกมมากมายให้คุณได้เลือกเติม ในราคาถูกสุดคุ้ม โคตรปัง และโคตรไว แถมยังมีบริการขายบัตรเติมเกม Roblox gift card จะซื้อไปเติมเอง จะซื้อเป็นของขวัญก็ยังได้ หรือจะเป็นบัตรกำนัลบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกซื้ออีกเพียบ ตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์สามารถเข้าไปลองซื้อบัตรหรือเติมเกมในราคาถูกคุ้มๆกันได้แล้วที่ Richman Shop เท่านั้น
ด่านฮาโลวีน อันนี้ขอลงแบบ easy ก่อนละกันนะฮะ ขอสำรวจ map หน่อยสิ เอ้ย เดี๋ยววางก่อน ฮิปโป baby ฮิปโป เป็นตัวแบบ อุ้ยจิ๋วจัง น่ารัก น่ารักมาก ๆ เลย แต่ถ้าถามว่าระหว่างฮิปโปกับคาปิบาร่า พี่ชอบคาปิบาร่ามากกว่า อ่ะ ฮิปโปแคะนะฮะ เลเวล1ก็ได้เงิน 113 นะครับ วางได้กี่ตัวนะเนี่ย ถ้าวางได้ไป10ตัวจะแจ่มมากเลย ขอสำรวจ map หน่อยนะฮะ โอ้โห ทำไม map คุณพี่ยาวขนาดนี้ เอ้ย นี่มันเป็นเหมือนห้องคนคุกเลยอะที่แบบเป็นห้องนอนคนคุก โอ้ อันนี้คือทางออกมีสองทางใช่ไหมซ้ายขวา ตัวละครที่ออกมาเป็นรูปมือด้วยนะ โอ้ map ยาว ยาวมาก เดี๋ยวเรามา up level เจ้าฮิปโปก่อน เอ้ย ก็ว่าทำไมมันมาช้าลืม auto skip สำหรับ TV Defense เนี่ย ส่วนตัววิธีการเล่นคือ รีบวางตัวเงินเว้ย แล้วก็กด auto skip เพื่อวางตัวละครให้เร็วที่สุด อ้าว ไม่นะ Baby Hippo สามารถวางได้แค่ 3 ตัวละครนะฮะ ในการขึ้นเลเวล2ใช้เงิน 550 ได้เงินเป็น 350 นะครับ เอ้ย พอ up level ตัวใหญ่ขึ้น น้องมีการเติบโต อัพขึ้นเลเวล3ใช้ 1,000 เอาไปอัพทีละตัวก่อนละกันนะ รู้สึกเหมือนเป็นแม่ฮิปโปเลย มาขึ้นเลเวล3นะครับ เลเวล3ได้เงิน 750 ใช้เงิน 1,500 ในการขึ้นเลเวล4อยากได้ฮิปโปสายโจมตีบ้างอะคุณเหมียวเดฟ <laughs> แบบตัวนี้ฟาร์มเงินอีกตัวขอตัวแบบฮิปโปกระแทกอะฮิปโป attack เคยเห็นฮิปโปตดปะเวลาตดมันจะแบบสะบัดหางอะประมาณนั้นเลยตดใส่แล้ว toilet ตายอะไรเงี้ยโคตรเท่เลยนะ <laughs> เท่เกิน เดี๋ยวขอวางเจ้าโพไซดอนก่อนละกันนะครับ ไม่ได้วางตัว damage เลยเดี๋ยวไม่ไหวเนาะเอ้ย ไอตัวนันตีรุธที่เราจะเอามาดู เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่าหยิบมาด้วยเหรอวะเนี่ย เอ้าจำผิดเหรอเนี่ย มาครับเบบี้ฮิปโปขึ้นเลเวล4ได้เงิน 875 ใช้ 2,000 ในการขึ้นเลเวล5เลเวลต่อไปน่าจะเป็นเลเวลสุดท้ายแล้วปะ น้องตัวใหญ่ขึ้นมากเลยนะ เรียกว่ากินดีอยู่ดีมากๆเลย อ่ะ ก็เดี๋ยวขึ้นเลเวล5เลยละกันนะครับ เอ้า กลายเป็น golden hippo <laughs> baby hippo สีทอง ทำไมกัน ทำไมน้องกลายเป็นสีทอง มันเหมือนหมูอะหมูน้อยทองคำอะเคยเห็นปะที่แบบเป็นหมูทองคำไม่นะหมูเด้ง นี่ลูกกลายเป็นหมูเด้งสีทอง <laughs> แต่ก็แปลกดิ มาเดี๋ยวอัพตัวทีวีโพไซดอนก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวจะไปสำรวจ map ด้วย เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราสำรวจฝั่งซ้ายไปแล้วเนาะ ไม่ได้ดูฝั่งขวา แต่น่าจะเหมือนกันหรือเปล่า โอเค ก็วางตัวละครประมาณนี้แล้วกัน น่าจะเอาอยู่หรือเปล่า จริงๆทำไมไม่เอาตัว damage แรงๆมาวะ โอ้ตัว pumpkin เท่จัง มาเรามาเดินสำรวจ map ดีกว่า ทางขวา เมื่อกี้เราไปซ้ายแล้ว อ๋อ เหมือนกัน ก็เป็นเหมือนห้องนอนคนคุกใช่ไหม นี่เลยเตียง2ชั้น คิดถึงสมัยเป็นเด็กมหาลัยแล้วนอนเตียง2ชั้นน่ะ แล้วแบบเพื่อนพี่แม่งนอนเตียงบนพี่เตียงล่างเว้ย แล้วอยู่ๆเตียงแม่งตกลงมาตุ๊บเว้ยแบบไข่แตกอะ <laughs> คือแบบเตียงแม่งหักลงมาเว้ยทับพี่ไข่แตกเลยตอนนั้นเจ็บชิบหาย อ่ะ เอาเป็นว่า มัน น่าจะเป็นดีไซน์ห้องเหมือนกันหมดเนาะ เอ้ย เท่จริงๆเลย ก็คือฝั่งซ้ายขวาเนี่ยเหมือนกันเนาะ ก็มีจุดเกิดตรงนั้น2อัน แล้วก็มีทางนี้อีก1อันนะฮะ ทางนี้ก็เป็นช่องแคบๆ เล็กๆ ไม่มีอะไรมาก โอเค รวมๆสำหรับแมปฮาโลวีนก็ประมาณนี้ละกันเนาะ เอ๊ะ อย่าบอกนะไม่20 wave อ้าว เออว่ะ20 wave จริงด้วย <laughs> ก็ว่าทำไมไม่เกิดมาแล้ว โอเคครับ ก็แบบ easy ได้ pumpkin เนาะ ฟักทอง100อัน ขอสุ่มหน่อยสักทีหนึ่งแล้วกัน เอาวะทีวีแจ็คสัน ก็ตอนนี้มีทีวีวิทกับแจ็คสันแล้ว ไหนลองดูตัวละครดิ แต่ว่า status มันน่าจะไม่โหดปะเพราะว่าเป็นตัวละครประเภทแบบต้นเกมเนาะ เนี่ยอย่างทีวีวิทก็ DPS ก็ไม่ได้เยอะนะ 300 กว่าๆเอ้ย แต่ระยะในการโจมตีนี่กว้างอยู่นะเนี่ย 19 ส่วนทีวีแจ็คสันมันเป็นตัวละครแบบดั้งเดิมสุดๆอะเนาะ มันก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> DPS มันแค่110เอง อยากเห็นหน้าตานาติรุสวะ เดี๋ยวนะ นาติรุสเมื่อกี้เราลืมเอาไปได้ยังไงวะจำได้ว่ากดไปแล้วนะ อีกช่องหนึ่งเอาตัวอะไรออกดี อยากลองดูหน้าตานาติรุสอะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าทีวีนาติรุสเบดมาสเตอร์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 สาย AOE จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ลองลงแบบ normal ดีกว่า เมื่อกี้ลง easy แล้วมันก็ง่ายนะ ไม่ได้ยากมาก ขอเปลี่ยนคำพูดดีกว่า แบบ normal ปานกลางเนี่ย ต่างจาก easy เยอะเลย รู้สึกว่าตอนลง easy ไอตัวพวก pumpkin ที่โผล่มาแต่ละตัวมันเลือดไม่เยอะนี่หว่า อันนี้มันหลักหมื่นแล้วนะ เอาเรื่องเนี่ย15,000 รู้สึกยากกว่าเดิมเยอะเลย โอ้ แล้วตัวไอ้ฟักทองผ้าคลุมนี่ 25,000โพไซดอนรวม buff ตีอยู่แค่ 5,000 กว่า บันเทิงแน่นอนนะฮะ เอาชิบหายแล้วไงดี เอากันก่อนกันก่อน <laughs> เฮ้ย อ่ะ วางเสร็จเดี๋ยวขายก่อน เมื่อกี้ทำเลวางไม่ดีนะฮะ มันต้องตีโดนสองฝั่งน่าจะโอเคกว่าเนาะ เพราะมันโจมตีเป็น AOE ด้วย เอ้ย แม่งเอ้ยทำไมมันหลุดวะ ประเด็นคือพี่มีตัวที่ตีแรงกว่านี้แต่ทำไมไม่เอามาวะเนี่ย มา เดี๋ยวมาวางทีวีนาติรุสตรงนี้ดีกว่านะฮะ ระยะ buff ไม่ถึงเนาะ damage เลยว่า1 1,040 cooldown 1.7 ระยะ 12 โอ้ ระยะไม่กว้างเนาะ ใช้1,600ขึ้นเลเวล2พอเลเวล2เป็น damage 1,430 cooldown 1.7 ระยะ 13 นะครับ ใช้2,500ขึ้นเลเวล3เอ้า เลเวล3เลเวลสุดท้าย damage 2,340 cooldown 1.6 ระยะ 14 เอ้ย ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะ ส่วนทีวีแจ็คสันนี่ อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะ เป็นตัวต้นเกมเนาะ ก็เลเวลสุดท้าย damage 110 cooldown 1.8 ระยะ 10 นะครับ เฮ้ย เฮ้ย ผ่านแล้วนี่ wave 20 แล้ว <laughs> ก็ผ่านเร็วมาก ด้วยความที่มันมี 20 wave เนาะ ปกติด่านมันจะ 30 wave ปะอ่ะ แบบ normal ก็ได้ 150 นะครับ แบบ easy ได้ 100 เนาะ ต่างกันแค่ 50 ก็สำหรับ TV Defense นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ไม่ได้เข้ามาเล่นนานก็เพลินๆดี ตัวละครใหม่มาเยอะมากเลย มีน้องๆ คนไหนเล่นแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์มาอวดได้นะครับ ว่าเฮ้ยพี่ผมตัวละครโคตรโหดติด top 100 end late ก็ลองมาอวดได้นะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย เจอกันครับ